นี่ ขันหูโค้งแบบนี้หูปลาไหลครับ พี่ครับ เบิ้งกันโลดครับ พี่ครับ พี่ พุ่นพี่น้องเบิ้งเอาพี่ ห้อยแท่งถือกระจกนะ พี่ครับ พุ่น ส่งแห้งเดี๋ยว เอ็มร้อยเปิดฝาใส่ยังน้อยครับผม จวดครับจวด สวัสดีครับพี่น้องฟองไฟสู่ผู้สู่คนครับผมสำหรับคนเขาเบิ่งคลิปนี้ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับผม ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นครับ คิดเงินให้ได้เงินครับพี่น้องคิดทองให้ได้ทอง ร่ำรวยร่ำรวยสู่ผู้สู่คนครับผม อ่ะน้องอลิสสวัสดีพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
วันนี้ จะมายามปลาไหล
เอ้ยไม่ใช่ยามเดี๋ยวจะพามาใส่ปลาไหล
เดี๋ยวพาไปใส่ปลาไหล
ครับผมอ่ารอพ่ออยู่ตรงนี้นะ อ่านะพี่น้องนะ เป็นยังคือต้องเอาลูกมานำมาตีพี่น้องเดี๋ยวซึมซับพี่น้องซึมซับ ซึมซับเดี๋ยวให้ ง่ายขึ้นอีกจังน้อยก็สามารถ ดึงปลาไหลออกจากหูได้ก็จะให้เขาดึงครับ แล้วก็สิพาไปใช้เบ็ดกบเบ็ดหยัง นี่ฮะ ก็เจ้ามาอั่น แท่งปลาไหลโอ้แมนเขาเจ้าสาปลาออกเนาะ พี่ครับแตะกอนน้ำมันจะอยู่พี่อยู่ตะลิ่งนี่ครับ ห้อยแท่งนี่เต็มเลยพี่น้อง ห้อยแท่งห้อยจกนี่เต็มสาเลยพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผม นี่ครับ นี่ครับ ตะกี้ตะกอนน้ำมันจะอยู่พี่เนาะนี่ครับห้อยแท่ง ห้อยแท่ง อันนี้ก็เป็นหูปลาไหลเก่าดิครับพี่น้องนี่นี่ครับ นี่ นี่หูปลาไหลดิพี่น้องนี่ นี่ ขันหูโค้งแบบนี้หูปลาไหลครับนี่ ตอนตอนน้ำอยู่เทิงเทิงพี่นะ ก็เจ้าก็มาแท่งหมดแล้วพี่น้อง พ่อสูบแล้วเขาเจ้าก็แท่งเนาะธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยอันนี้ก็ห้อยจกดิพี่น้องนี่แห้งห้อยถ้อยแท่งถือแล้วก็จกครับ พี่ครับมุนปุยเลยพี่น้อง ห้อยแท่งถือแล้วก็จกจกเอา จกเอาก็บ่แน่ใจที่ครับว่าได้ตัวบ่ได้ตัวนะ พี่ครับ ครับอันนั้นก็ห้อยจกครับผมห้อยแท่งถือแล้วก็จก คุณครับทางทึ่งคุณ ห้อยแท่งแล้วก็จกหลาย พี่ครับ ห้อยแท่งแล้วก็จกครับนี่พี่น้องเบิ่งเอา หลายบ่หลาย พี่ฮะ แท่งถือแล้วก็จกครับผมนี่นี่ พี่ พี่ครับ เบิ่งกันโลดครับ พี่ครับ พี่ พุ่นพี่น้องเบิ่งเอาพี่ ห้อยแท่งถือแล้วก็จกนะ พี่ครับ พุ่น แต่ว่าผมมาเนี่ยผมก็ได้เบิ่งไว้แล้วครับผมว่า มีอยู่สองหูครับผม สองหูที่มันอ่า หูมันผุดขึ้นมาใหม่เนาะ เป็นหูผุดขึ้นมาใหม่ครับผมเห็นอยู่สองหูครับ นี่ฮะ เป็น เป็นหูที่ผม จกเบิ่งแล้วครับนี่ มัน มีน้ำหลังจากผมจกแล้วเป็นน้ำใสๆครับผม หูนี่นี่มี ตัวแท้แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม กับหูนี่ครับ หูนี่ก็ เป็นหูผุดขึ้นมาใหม่ครับผม หูอยู่ทางในครับ แต่ก็น้ำมันใสๆแล้วครับผม สองหูนี่น่าจะพอได้ผัดอยู่พี่น้องพุ่นดิเว้าไปดิเว้าไปก่อนนี่แหละมันสิบ่ได้เพิ่นว่า <laughs> นี่ครับเห็นเห็นแปลกๆสงสัยสงสัยเขาก็จกเบิ่งครับ แต่ว่ามีหูเห็นสองหูครับผม ผมในยางเลาะเบิ่งหมดแล้ว เห็นสองหู แต่ว่า กันลอยสักพักหูใหม่ก็จะผุดขึ้นมาอีกครับผมเพราะว่าปลาไหลน่าจะหลายอยู่ ปลาไหลน่าจะหลายอยู่ครับผม ก็ว่าหันผมยางมากผมเห็นนี่ครับ ผมเห็นคล้ายๆมัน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 มีน้ำพุดออกครับนี่ นี่ครับ ผมบ่ได้จกเบิ่ง คัน คันลักษณะนี้สิเป็นปลาไหลที่ว่าสร้างหูบ่ทันเสร็จครับผม คำว่าสร้างหูบ่ทันเสร็จนี่เขากำลังเอาหางแท่งขึ้นมาไหมพี่น้อง เอาหางแท่งขึ้นมาแล้วมันบ่ทันได้เป็นหูเป็นหาง เฮาจกลงไปแล้ว มันบ่มีหูอ่ะพี่น้องมันบ่มีหู ก็คือว่ามันเขากำลังสร้างหูกำลังกำลังเอาหางแท่งขึ้นมา แต่ว่าที่แน่ๆล่ะ มีสองหู ที่เห็นและชัดเจนครับผม อ่ะ แต่ที่จริงมันอาจจะมีหลายหูกว่านี้อยู่พี่น้อง ผมก็หาเพื่อนๆมึง นี่ฮะ เออนี่นี่นี่ครับนี่น่าอาจน่าที่ใช่ นี่ครับอันนี้ก็สร้างหูบ่ทันเสร็จครับ เป็นหูปลาไหลอยู่แต่ว่าสร้างบ่ทันเสร็จ เอาพี่น้องเดี๋ยวใส่กันเลยครับผมเดี๋ยวใส่สองหูนั่นครับ นี่นะครับผมพี่น้อง เบ็ดผมนี่ นี่ฮะนี่ฮะ หมากเบ็ดครับผมเบอร์สิบสอง เบอร์สิบสอง อ่าเชือกนี่เป็นเชือก เชือกพี่อีหรือเชือกอีพี่เออ ทัก ทักเก่าครับผมแน่นเตี้ยกเลยครับผมไม่ขาดครับผม ทักเก่า ความยาวนี่ประมาณ ของผมใส่ประมาณร้อยครับผม แต่ว่าเหยื่อที่ใส่เป็นเหยื่อเนื้อหมูเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเหยื่อเนื้อหมูครับ มือนี้ครับหาง่ายครับผมพอดีซื้อหมูมาลาบ โอ้นี่ครับพี่น้อง ผมลืมสังเกตเห็น นี่ครับ อ่าลักษณะแบบนี้ก็เป็น อ่าป้องปลาไหลขึ้นมานะครับเขา เขาเอาหางซี่ซี่ซี่ค่อยๆซี่ค่อยๆซี่ขึ้นมาแล้วน้ำมัน มันจะพุดออกมาแบบนี้ครับนี่นี่ แต่ว่าเผอิญหูนี่มันสร้างหูเสร็จแล้วครับผมนี่หูนี่ หูนี่ลักษณะนี่ กับบ่แน่ครับเดี๋ยวต้องรอก่อน นี่ครับ เป็น เนื้อหมูครับ หมากเบ็ดไม้ครับมือนี่ใส่ของไม้เลยครับผม พอดีอยากมาไม้สองหลังครับ นี่ฮะ ซอยมาหน่อยๆครับพี่น้องพ่อให้ เฮาไล่ไปน้ำหมากเบ็ดใดนี่ นี่ฮะ แล้วก็ ไล่ๆลงมาเลยครับผม อ่า นี่ครับ จะได้ลักษณะนี้ครับผมนี่ครับ แบบนี้ถือว่าโอเคถูกต้องที่สุดครับผม แล้วเราก็สอดลงไปเลยนี่ นี่ครับ คันมองมันสีอยู่นี่พี่น้องนี่จกเขาเขาจกลงไปแล้วน้ำมันสิใสครับผม พอได้อยู่ข้างในก็จะจะปอดน้ำออกมาน้ำไหม้ขึ้นมาแทนครับ นี่ครับ ซุบลงไปเลยครับผมหลังหู้นี่น่าจะได้รุ่นครับ เอา นี่ครับพี่น้อง นี่ครับปึ๊บเดี๋ยวไปเบิ้งหู้ที่สองครับผมข้างๆกันนั่น นี่ครับ ผมโจมไปอันนี้หู้ปลาไหลสางไม้กันครับผม ต้องบอกด้วยครับว่าสองหู้นี่นี่เป็นหู้ที่สางไม้หลังจากที่ ข้าเจ้าสูบแล้วปลาไหลออกมา อยู่ทางนอกครับผม ปลาไหลออกมาอยู่ทางนอก แล้วปลาไหลสางหู้ไม้ครับผม หู้นี่นี่ครับผมสังเกตเห็นโอ้พี่น้อง หู้อยู่ใต้น้ำเลยครับผม จังๆเลยพี่น้องนี่ นี่ครับเห็นไหมครับนี่นี่ นี่พี่น้อง หูปลาไหลแท้แน่นอนครับนี่ แต่ว่ามันเป็นหูน้อยๆพี่น้องหูที่ว่าสร้าง สร้างใหม่แหละครับ โอ้ หูสร้างใหม่บ่ทันเสร็จซ้ำพี่น้อง เอา แต่ว่าจังไดผมก็ บ่ใส่ดอกพี่น้อง ใส่เห็นสองหูนี่ละสองหูนี่ละ สองหูนี่ละครับผมนี่สองหูนี่ละ นี่ครับ หมากเบ็ดไม้ครับผมกับเชือกไม้เลยครับผม ประเดิมสองหูไม้ครับ สองหูที่สางไม้ครับ หูวางหันว่าเป็นตะไคร้ครับผม นี่ครับ จัดเลยครับแบบนี้นี่จัดอย่างเดียวครับผมนี่ รับรอง ต้องได้รุ่นครับสองหลังนี่ ต้องได้รุ่นครับ สองหลังนี่ต้องได้รุ่น อ่ะ พี่น้อง ครับหูที่พุดขึ้นมาหันผมจกลงไปมัน มันว่าเป็นหูดีบันไดครับผม เอาพี่น้องนะ เดี๋ยวจังมาลุ้นตอนยามน้ำกันอีกทีนึงครับผม เดี๋ยวจังมาลุ้นตอนยามครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอน ตีสาม ตื่นตีสามครับ ตีสามกว่าๆออกมาหอด พี่น้องมาเบิ่งกัน นี่ครับ หูนี่ บ่กินครับ แต่ว่า หลังนี้นี่ มีห้อยดึงเชือกเข้าไปอยู่ครับนั่น อะ อยู่บ่ อยู่นี่เด้อ อ๋อ เอาอยู่พี่น้องอยู่ เอา เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนครับน่าจะตัวนี้ อยู่ครับอยู่ ปิดหมอเวท เพื่อจะได้เห็นชัดๆพี่น้องเอา โอ้ อยู่ครับอยู่ ส่งแห้งพี่น้อง โอ้โหโอ้โห แห้งครับพี่น้อง แห้งแห้ง โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้มีหูแท้เด้อพี่น้องนี่เบิ่งจากลักษณะดึงแล้วนี่ โอ้ดึงแห้งครับ โอ้ โอ้ นี่ครับ โอ้ ว่าเป็นตัวใหญ่ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ โอ้ เนี่ย ตัวงามๆครับพี่น้อง ตัวงามๆโอ้ส่งคือดึงแห้งเลย นี่แหมหลังนี้คือบ่กินบ่พี่น้อง ว่าแม่นสิได้ เก็บกลับแล้วครับ ยามมื้อเช้าบ่ค่อยมีเวลามาเบิ่ง นี่ฮะ โอ้ นี่ครับพี่น้อง ใส่ ผัดเผ็ดครับผม ใส่ผัดเผ็ด อันนี้มันเป็นหู้ที่ขึ้นมาใหม่ครับ แต่ก็น่าเสียดายนะถ้าเพราะว่าเขา คนมาแท่ง เขาเจ้าสูบแล้วก็มาแท่ง มันเป็นอันห้อยจกเอาหลายโตอยู่พี่น้องสานี่น่าจะหลายอยู่ อ่ะนี่ครับ เดี๋ยวเอาไปเฮ็ดเมนู เมนูผัดเผ็ดดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับมันโตใส่ผัดเผ็ด กินแซ่บๆครับผม ไป ครับผมพี่น้องอ่าตอนแรกผมว่าสิเฮ็ดโตอันที่ได้มาน่ะมันตัวน้อยๆเนาะมันบ่ทันตายพอดีผมขัง ผมคั่วตัวนี้ไว้ครับ จากจากคลิป โอ้แต่คลิปโดนแล้วพี่น้อง คลิปที่อัน ได้ปลาไหลใหญ่ หกขีดครับผมตัวหกขีดที่ว่าหนึ่งได้ล่าสุดอันนี้ก้อนก้อนตัวตัวตัวหกขีดนั่นอีกพี่น้อง เนี่ยผมเลยแช่เย็นไว้นะจะผัดเผ็ดพี่น้องตัวนั้นเอาไว้ก่อนเนาะเอาผัดตัวนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ
โอเค อืม อืม
นี่ครับพี่น้องปลาไหลมันหลายมือแล้วถอดซะก่อนครับผมดับกลิ่นคาว นะครับถอดซ้ำใดซ้ำหนึ่งแล้วก็ เอาขึ้นครับ เดี๋ยวว่าน้ำกับผัดเลย นี่ครับพี่น้อง ตะไคร้กระเทียมบักพริกอันนี้พริกแกงเผ็ดครับผม ใส่ลงไปเลย ที่เอาทอดลงครับพี่น้อง เออ จวดครับจวด เครื่องปรุงพี่น้องน้ำปลาผงชูรสน้ำตาลรสดีมีหยังใส่หมดครับผมซอสหอย เอาน้ำล้างโคกลงพี่น้อง จวด น้ำบกกินได้ครับผมพี่น้อง ลูกโดดลงไปครับพี่น้อง จวดครับผม รอน้ำบกจักหน่อย เอาผักลง กินได้ครับ ครับผม เอาผักลง เออ จวดคักจวดแน่พี่น้อง ผัดปลาไหล นี่ครับ ตอนกินข้าวเอา ใช่ไหม ของแท้ต้องอาน้ำ
ปูนี่มันมีเนื้อมันเหรอ
หืมหลายมือเป็นอาทิตย์หรอเขาไปเฮ็ดคลิปมันมันหลายผลเลยแบ่งไว้ จนขาหลุดอย่างเงี้ยมีอยู่
บ่เบิ่งกัน
มีอยู่
บวกง่ายเลยพี่น้องนะกินเถอะเดียว
มันจะเนื้อบ่หลาย
มีอยู่ แต่บ่หลายมันตัวน้อย
เออใส่ที่ให้ดูเลย
อืม มันเนื้อมัน
ได้สิบบาทต่อละ อืม ขอท่าพี่น้อง ไหลตัวใหญ่ครับผม อืม
พริกแกงนี่นั่นดีอยู่ว่ะ
อืมแซ่บเลยเนาะ
มันแดงดีไหม
ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียว มาจวด อืม
ฮะ เอาเราใส่ไหนมาบ่ เอามากินข้าว
มาเอาเอาได้ ผัดปลาไหลตัวบางไงเด้อ
เพิ่นว่าลงคลิปบ่ ลงไป กำลังบันทึก
ลงด้วย
โอ้เจ็บว่ะ
แซ่บ
เอาแกงพออยู่เลยเคยบอกหอยกับมี
ตัวใหญ่กับผัดแซ่บอยู่พี่น้อง
เจ้าได้ซื้ออันลอตเตอรี่ให้อะ
<laughs>
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
ลุงเขาว่าให้อัน
ลุงตรงแล้วว่าซื้อมาเพื่อเจ้าสองใบอยู่
เออ
โอ้ยเจ้าว่า
อิหยังก็เอา
เขากูเขา
อิหยังก็เอา
เขากูเขาได้
ว่าจะได้สองใบ บ่จะยุ่แซน
เอามากูจะไปแน่พะยัง
โอ้ ได้ได้ผมเอาสองใบละ
เดี๋ยว นี่อันอันแพ้เออนี่อีก ทำมันยังมากูจะไปแน่
เอายังอีหยังก็ซื้อมา
เออเออเออ
มาแล้ว
ถ้ามันยัง
เออเอาเอาแค่นี้
เอาพี่น้องเนาะจังไดครับ
เดี๋ยวมันยังบ่ตอนนี้
ถึงใจกดไลค์กดแชร์แล้วพี่น้องเด้อ <coughs> คลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตจัดการปลาไหลให้มัน
นี่ตำหุ่ง ตำหุ่งก็มี
จวดให้มันหมดก่อน
ที่เขาเขา
ตำปู
พี่น้อง
ไปไป
ให้ปู
กินเลย
ไปที่เลี้ยงมากินบ่
ครับผม ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด
ฮะ
ซับสไครบ์ ให้เก่าครับผม
บ่ว่าได้กินมันไปเปล่ามาเปล่า